แต่ทีนี้เรามาดู option ของการทำ misdirection นะครับ misdirection ก็คือการที่มันลุกขนาดมันหายตัวนะครับ มันหายตัวยังไงนะ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ เอ็น บี เอ Pre-season เริ่มแล้วนะครับ ก็เราจะมาศึกษา เทคนิควิธีการเล่นของ ผู้เล่นหรือว่าแผนของทีมต่างๆในลีก เอ็น บี เอ กันนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของ misdirection นะครับ การหายตัวนะครับของ ทีมต่างๆนะครับ วันนี้ผมมี play แรกมาก่อนก็คือของ LA Clipper นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับก็ เป็นการทดสอบ แผนนะครับของทาง เอ่อ LA Clipper นะครับ โดยที่เราจะเขาจะ set up อย่างนี้นะครับ ก็คือ ให้ คนที่ถือบอลนะครับ ออกมาด้านข้างเห็นไหมนะครับอ่าแล้วเล่น pick and roll เลยนะครับ กับ big man ของเรานะครับ กับ big man ของเขานะครับ หรือว่าเราลองเอาไปปรับใช้กับของเราดูนะ เนี่ยพอได้สกรีนใช่ไหม จาก big man แต่ว่าทีเนี้ยบางที เขาจะเล่นเป็น high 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 post นะครับ โดยเอา center มารับบอลนะครับ อย่างเนี้ยคือฝากนะครับ ฝากไปที่ center เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยตามพื้นฐานของบาสเลยก็คือให้ขวาสกรีนซ้ายคือให้ทางไหนวิ่งไปฝั่งตรงข้าม โอเคไหมให้ขวา เพราะฉะนั้นทางนี้มันไม่มีคนสกรีนก็ไปสกรีนนะครับ ไปทำฉากให้คนทางซ้ายนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นพวกเอ่อพอจอร์ดหรือว่าจะเป็น คาวายเลโอนาร์ดนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเป็นเกม pre-season เขาก็อาจจะให้ตัว bench นะครับมา run play ดูนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหมนะครับทีนี้พอฝากนะครับ ฝาก center ก็ไปสกรีนฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่คืออ่า step ที่หนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับสกรีนฝั่งตรงข้าม คนที่ได้สกรีนเนี่ยครับ คนที่เป็นคนเล่นเนี่ย คนที่เป็น เอส จี ก็ตามนะครับ อย่างพวก shooting guard หรือว่าจะเป็น point guard ก็ตามนะครับ ที่มาเล่นเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ถือบอลเมื่อกี้อาจจะเป็น small นะครับ ตัวใหญ่กว่าเพื่อที่จะสกรีนให้คนตัวเล็ก นึกออกไหม ทีเนี้ย เอส จี เนี่ยก็ต้องเดินเข้าหาตัวประกบนะครับ เดินเข้ามาเพราะอะไร เพราะว่าถ้าคุณไม่เดินเข้ามาเนี่ย ตัวเนี้ยคนที่ป้องกันเนี่ยเขาจะดิ้นเขาจะมีมีพื้นที่มากขึ้นนะครับ ในการดิ้น ทำให้การสกรีนเนี่ยไม่สำเร็จนะครับ ดูอย่างลุคเคนนาดนะครับลุคเคนนาดเดินเข้าหานะครับ เห็นไหมครับเดินเข้าหาก่อนนะครับ แล้วทำสกรีนนะครับ เพื่อที่จะมาเอาบอลนะครับ เห็นไหมครับ ทีเนี้ยการ์ดหรือ shooting guard ที่รับบอลเนี่ย จะได้มีจังหวะในการรับบอลนะครับ แต่ทีนี้เรามาดู option ของการทำ misdirection นะครับ misdirection ก็คือการที่มันลุกขนาดมันหายตัวนะครับ มันหายตัวยังไงนะ จังหวะนี้นะครับ ตาม playbook ก็คือ hand off ยื่นให้นะครับ ยื่นให้แล้วก็ลุคเคนนาดมารับบอลนะครับ อ่า แต่ แต่เผอิญว่า center นะครับ play นี้เอ่อตัว เนี่ยให้ดูนะครับทำ screen แล้ว screen หนึ่ง screen สองนะครับ นะ screen หนึ่ง screen สองนะครับ เห็นไหมครับ center เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใจนะครับ ก็คือ option เนี่ย option แรกเนี่ยไม่ให้นะครับ ไปนู่นเลย โยน skip pass ไปที่ corner ฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่า ดูเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ ดู play ของโค้ชทีม LA นะครับ พอเขา skip นะครับ เพราะว่าคนเนี้ย เหมือนจะกึ่งกึ่ง กักโซนไม่ให้เขาเข้านะครับ ไม่ให้เข้านะครับ ก็ skip ไป จังหวะที่ skip เนี่ย จังหวะที่ skip บอลข้ามไปนะครับ ลุคเคนนาดยังวิ่งอยู่นะครับ ยังวิ่งอยู่นะครับ ผ่านสกรีนที่หนึ่งแล้วจะได้สกรีนที่สองจาก center นะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ต้องสกรีนก็ได้นะครับ อ่า ไอ้นี่สอนมัวซวยแล้ว นะครับ สังเกตไหมมีพื้นที่นะครับ โห อย่างโล่งเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ทุกคนนะครับ หันไปมองบอลหมดเลยนะครับสี่ตัวห้าตัวนะครับ หันสายตาทุกคนหันไปมองบอลนะครับ นี่คือ misdirection ของลุคเคนนาดนะครับ ไม่มีใครมองลุคเคนนาดนะครับ มองแต่บอลนะครับ ทีนี้ก็คือมันหายตัวไปแล้วนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยทีมป้องกันเนี่ย มองบอลกันหมดเลย เกิดอะไรขึ้นนะครับ พื้นที่แทนที่คนเนี้ยจะก้าวเข้ามานะครับ โบโบนะ จะก้าวเข้ามาหดเข้ามาเนี่ย มันอาจจะหดไม่ได้ เพราะว่าด้วยกฎที่ต้องจับ man to man นะครับ อ่า ถ้าพื้นที่ตรงกลางมันโดยความพิเศษของ เอ็น บี เอ คือมันเล่นแบบ กว้างตลอดนะครับทำให้เกมมันสนุกนะครับ แล้วก็ไหลลื่นแล้วก็แบบทำแต้มกันเยอะนะครับ เพราะว่าต้องการให้เกมมันเปิดทำให้พื้นที่มันเปิดเพื่อจะมีพื้นที่เล่นเยอะๆนะครับ ให้คนดูเร้าใจนะครับ อ่ะพอมันมีพื้นที่ก็ลุคเคนนาดได้จังหวะ misdirection เข้ามาแล้วนะครับ ก็ เห็นไหมครับ ปึ้ง กว่าจะรู้ตัวนะครับ กว่าทุกคนจะรู้ตัวนะครับ ก็คือลุคเคนนาดได้บอลตรงตำแหน่งที่ดีมากแล้วนะครับ ปึ้ง เห็นไหมครับ ทุกคนมานะครับ โบโบมาช่วยนะครับ อ่า พอมาช่วยนะครับ จังหวะที่ช่วยแบบนี้เกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ ก็เห็นไหมครับ ลุคเคนนาดเนี่ยตัวเล็กกว่าใช่ไหมครับ จะมีน้องๆชอบถามว่าพี่ผมตัวเล็กผมทำยังไงถึงจะถึงจะเล่นได้โดนตัวใหญ่ อ่า ทิปตลอดเลยบล็อกตลอดเลยนะครับ ก็ง่ายๆก็ส่งแค่นั้นเองนะครับ อ่า ทีนี้จะส่งใครล่ะนะครับ อ่า คนที่จับ center นะครับ เห็นแล้วว่า เบอร์สี่นี่ว่างนะครับ เขาจะหดมาช่วยนะครับ เห็นไหมครับ โดยที่ลูกขนาดเนี่ยปั๊ม fake ไปหนึ่งทีนะครับ หลอกขึ้นว่าจะขึ้นนะครับ ก็โดดไปหนึ่งคนนะครับ แต่โบโบเนี่ยตัวสูงก็ไม่ไม่ไม่โดนหลอกนะครับ แต่คนเนี้ยรู้แล้วแหละ ขนาดเล่นไม่ได้แน่นอนต้องออกนะครับ เนี่ยตัดสินใจจะช่วยนะครับพอตัดสินใจช่วยนะครับ ตัวนี้ไม่หดนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ center big man เราครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ทำหน้าที่ hand off skip pass ไปแล้ว ทีเนี้ยต้องเคลื่อนไหวแล้วนะ ทุกคนดูนะครับ ต้องเคลื่อนที่นะครับ ดูเทอริสแมนเมื่อกี้ส่งให้เคนนาเสร็จแล้วฉีกออกนะครับ ดึงตัวประกบออกเห็นไหมเทอริสแมนเนี่ย เอาออกดึงดึงตัวประกบออกไปนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้มันยิ่งกว้างเข้าไปใหญ่นะครับ เคนนาก็แค่ assist ให้กับเบอร์ห้าสิบห้านะครับ ก็ ตัวตัวกับห่วงมันก็ ยากแล้วแหละที่โบโบจะป้องกันนะครับ เห็นไหมครับ เห็นจังหวะ play แบบนี้ไหมนะครับ อ่าเดี๋ยว stop share ก่อน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ นะครับ จังหวะ play แบบนี้มัน มันเป็นจังหวะที่ เราได้เรียนรู้นะครับ จากจากอ่าการทดสอบการเล่นของ ของทีมที่ที่เราดูนะครับ ศึกษาดูนะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวจะมาให้ดู play ของทาง Golden State Warriors บ้างนะครับ ว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ ขอ play นี้ play เดียวไปก่อนศึกษานะครับ แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กับ ตัวเองดูนะครับ ทีมของตัวเองดูนะครับ